สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้า2ถังนะครับ ยี่ห้อ National ขนาด 6 กิโลกรัมนะครับ เป็นเครื่องรุ่นเก่า ประมาณ 20 กว่าปีได้แล้วครับ ทีนี้พอใช้ไปใช้มานะครับ ตรงช่วงถังปั่นแห้งนะครับ เวลาเอามาปั่นหมาด มันออกตัวไม่ค่อยดีนะครับ มอเตอร์ออกตัวไม่ค่อยดี เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าอาการเป็นยังไง เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปั่นหมาดให้ดูนะครับ อาการที่เกิดมันเป็นอย่างนี้ครับ
หลัง
เดี๋ยวค่อยฟังนะครับ มันจะโขกกับข้างถัง
ใส่ถุงเอาไปทิ้งนอกบ้านด้วยแก้วแตกอะไรทั้งหลายละ
เนี่ยครับ อย่างนี้แสดงว่า แรงหมุนแรงออกตัวของมอเตอร์ไม่ดีนะครับ พูดง่ายๆก็คือไอ้คอนเดนเซอร์หรือไอ้ capacitor เนี่ยมัน ค่ามันอาจจะเสื่อมลงไปนะครับ ค่ามันเสื่อมลงไปจึงทำให้การผลักการออกตัวของมอเตอร์ไม่ดีเท่าที่ควร ทำให้การเหวี่ยงตัวอีตอนที่มันโขกกระถังเนี่ยมันจะเหวี่ยงตัวไม่พ้นแรงเหวี่ยงตรงนี้ทำให้ถังมันทำให้โขกกระถัง เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน capacitor นะครับเราจะมาดูกันหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ว่ามันจะมีการแตกต่างยังไง โอเคเดี๋ยวผมก็จะ ปั่นไปก่อน อันนี้นะครับผมก็ไปซื้อ capacitor หรือคอนเดนเซอร์นะหรือบางคนก็เรียกว่า C นะครับไอ้ตัวนี้ผมซื้อมาที่ไอ้ค่าของมันก็คือ10ไมโครฟารัดนะครับ ฝั่งปั่นแห้ง เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็จะมาดูอาการหลังจากที่เราทำการเปลี่ยน คอนเดนเซอร์หรือ capacitor ตัวนี้นะครับว่าการออกตัวของ มอเตอร์ฝั่งถังปั่นแห้งเนี่ยจะไวกว่าเดิม นี่เราก็มาเปิดหลังเครื่องนะครับ ก็ถอดให้หมดนะครับน็อตถอดให้หมดเลย <coughs> เครื่องรุ่นนี้ทนนะครับเป็นเครื่องรุ่นเก่า <coughs> National รุ่นเก่า ขนาดน้ำหนักสัก6กิโลกรัม อันนี้เป็น ตัวยึด capacitor นี่นะครับ เป็นที่เก็บ capacitor ค่าเดิม อันนี้ตัวนิดเดียว6ไมโครนะบวกลบ 5% โอเค เดี๋ยวเจอตัวใหม่เข้าไปคอยดูนะครับ อันนี้ตัวใหม่ที่ผมซื้อมานะก็เป็น10ไมโครฟารัดนะครับก็น่าจะแรงกว่าเดิม เดี๋ยวผมขอใส่ผ้าก่อน อันนี้ก็เป็นผ้าที่ซักมือมานะครับไม่ได้ใช้แบบซักเครื่องนะครับเอามาปั่นหมาดใน เครื่องซักผ้าตัวนี้เฉย เพราะว่าไม่งั้นถ้าซักเครื่องแล้วผ้ามันจะเสียแล้วมันเป็นผ้าบาง เพิ่งซักเสร็จเมื่อกี้ล้าง น้ำเปล่ามา 2-3 น้ำแล้ว นี่ก็ปั่นแห้งกันอย่างเดียว ชุบ เดี๋ยวแถมซะหน่อยเอาน้ำใส่อีก อ้าวใส่ผ้าลงไปแล้วนะครับก็เดี๋ยว ปั่นแห้งเลย เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับ ดูข้างหลังกันว่ามัน เนี่ยครับ มันด็อกเด็กด็อกเด็ก ออกตัวแทบไม่ได้เลยเพราะว่าซีมันเสื่อมนะครับออกตัวแทบไม่ได้ ถ้าอย่างนี้นะครับยังไงก็ปั่นไม่แห้งแน่นอนนะครับปั่นไม่ไหว นะอันนี้ก็เป็นอาการของ ซีเสื่อมคอนเดนเซอร์เสื่อมนะครับ นี่ครับ ตัวคอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับ แค่6ไมโครนะครับผมก็เลยไปซื้อตัวค่า10ไมโครฟารัดมานะครับ อยู่ไหนล่ะ อ้าว นี่แหละครับการทำคลิป มีอุปสรรคตรงที่ลืมนี่แหละครับลืมอะไรหาวนอยู่นี่แหละครับผมอะ ไม่รู้เป็นไรขี้ลืมจริง เดี๋ยวครับสักครู่ครับ เจอแล้วครับไอตัวใหม่นี่10ไมโครนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนเลยแล้วเรามาสังเกตดูนะครับว่าหลังจากที่ เราทำการเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ไปแล้วนะครับมอเตอร์มันจะหมุนออกตัวได้เป็น ลักษณะยังไงนะครับจะออกตัวไวกว่าเดิมหรือว่าจะเหมือนเดิมนะครับ วิเคราะห์อาการนี้จะถูกไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับ ตัวเดิมจะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสายนะครับที่ออกมาจากคอนเดนเซอร์1เส้นนะครับ ต่อครับตรงนี้นะครับถ้าเราตัดนะครับ ตัดออกมาตรงไหนแล้วก็ต่อเข้าไปตรงนั้นนะครับเส้นนี้1เส้นนะครับส่วนเส้นนี้นะครับมันจะมี พ่วงนะครับ พ่วงอยู่2เส้น เราก็จำไว้ว่าไอ้ขั้วไหนที่มันมีพ่วง2เส้นแล้วก็ เวลาเราใส่เข้าไปก็ต้องพ่วง2เส้นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้นะครับผมถอดเทปพันสายไฟออกแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับตรงนี้ อันนี้มาที่คอนเดนเซอร์ใช่ไหมครับแล้วก็ ถอดออกมาเลยคอนเดนเซอร์ นี่ครับอันนี้ถอดมาแล้วนะครับเมื่อกี้มันพ่วงกันอยู่นะครับถอดออกมาแล้ว นี่คอนเดนเซอร์เหลืออีกเส้นเดียวครับไอ้เส้นนี้เราก็จำไว้ว่าเราถอดมาจากตรงไหนนะครับแล้วเราก็ถอด ปึ๊บ เส้นใหม่เห็นไหมครับเส้นใหม่มี2เส้น เมื่อกี้ถอดจากตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็เอาพ่วงกลับเข้าไป อีกเส้นหนึ่งที่เหลือนะครับก็มาใส่กับ ขั้วที่เหลือของคอนเดนเซอร์นะครับตัวใหม่ เหลืออีกเส้นหนึ่ง นี่ครับ พ่วงเข้าไป โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็พันสายไฟอะไรให้เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยว ก่อนจะประกอบ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนคอนเดนเซอร์แล้วนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ซึ่งมีค่าไมโครฟารัด10 ไมโครฟารัดนะครับ มันจะมีอาการลักษณะการทำงานแตกต่างจากของเดิมไหม เดี๋ยวผมไปลองนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน โอเค เดี๋ยวอันนี้ก็คือหมุน ลูกบิด โอเค จัดผ้าแล้วนะครับ ผ้าสยายให้ทั่วถังนะครับ ความแรงของมันเห็นไหมครับ จะแรงกว่าเดิมเยอะนะครับ ออกตัวได้เลย ผ้าเยอะแค่ไหนก็ไม่มีปัญหาครับอย่างนี้ สรุปแล้วนะครับ อาการที่เครื่องนะครับ ฝั่งถังเวลาเราซักผ้าเนี่ยเครื่องซักผ้า2ถังนะครับ ฝั่งถังปั่นแห้งเวลาเราบิดลูกบิดเพื่อที่จะทำการปั่นแห้งแล้วนะครับ มอเตอร์ไม่มีกำลังหมุนนะครับ ไอ้ถังปั่นแห้งเนี่ยไปโขกข้างโครงเครื่องปักปักปักนี้นะครับ แล้วก็ไม่หมุนนะหมุนไวไม่หมุนไวขึ้นนะครับ ก็เป็นที่ตัว capacitor นะครับ ไอตัวเก่านี่ก็แค่6ไมโครนะก็เปลี่ยนเป็น10ไมโครนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ถือว่าเก่านะครับ แต่ค่ามันก็จะเสื่อมไปแล้วตัวนี้ แล้วก็ค่าน้อยด้วย เลยผมก็เลยซื้อมาเปลี่ยนที่10ไมโครนะครับ แต่ว่าถ้าสูงกว่านี้ไม่ได้นะครับ ถ้าค่าสูงกว่านี้ มอเตอร์ก็จะทำงานหนัก แล้วก็จะพังไวนะครับ มอเตอร์ก็จะขาด หรือมอเตอร์มันก็จะช็อตไปเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วครับ เครื่อง ใช้ได้เลยนะครับ หมดปัญหา ผมก็จะถือโอกาสนะครับ ปั่นผ้าให้แห้งไปเลยนะครับ ส่วนใน C ตัวนี้นะครับคอนเดนเซอร์ตัวนี้ก็เอาไปใช้กับเครื่องซักผ้าขนาดเล็กกว่านี้ได้นะครับ ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าต้องไปใช้กับเครื่องซักผ้าขนาดเล็กกว่านี้นะครับ พวกเครื่องมินิพวกเครื่อง6โลที่ว่าเป็นพวก ยี่ห้อพอล อะไรพวกนี้นะครับพอลไทเกอร์อะไรพวกนี้ ไอ้เครื่องเล็กๆก็ใช้ได้ครับ หลังจากที่ปั่นแห้งเสร็จนะครับ เราจะตรวจสอบดูว่า ไอตัวคอนเดนเซอร์ตัวใหม่เนี่ย เราเอาค่าไมโครฟารัดที่สูงเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้ามันสูงเกินไปนะครับ เราไปจับที่ตัวมอเตอร์เนี่ย มันจะร้อนเหมือนเตารีดเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ทนได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมอเตอร์ร้อนจนกระทั่งเราจับไม่ได้เลยแสดงว่าไอ้ค่าไมโครฟารัดนี่สูงเกินไปนะครับ แล้วมอเตอร์จะใช้งานได้ไม่นานนะครับ โอเค สรุปแล้วก็เครื่องนี้ในประเด็นที่ว่า เครื่องซักผ้า2ถังนะครับ เครื่องซักผ้า2ถังเวลาปั่นแห้งแล้วนะครับ หมุนไม่ไวนะครับ เวลามันออกตัวมันจะไปโขกข้างทางดังปักปักปักอยู่อย่างนั้นนะครับเราก็จะต้องมาจัดผ้าจัดอะไรอยู่บ่อยๆซึ่งไม่เป็นการสะดวกนะครับ ก็เราก็มาทำการเปลี่ยนคอนเดนเซอร์นะครับ มันก็ใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันไม่มีสนิมหรืออะไรมากเกินไป ก็แสดงว่ามอเตอร์นี่ใช้ได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับมอเตอร์โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้ตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อคลิปหน้าเราจะได้พบกันอีกครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ